สวัสดีครับผมฟองจากช่อง FONG STUDIO ONE นะครับผมวันนี้ผมก็มีของที่จะมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปแกะพร้อมกันนะครับผมว่ามันจะเป็นอะไรเนาะจากที่ผมได้สั่งมานะครับผม ก็ก่อนอื่นเราไปแกะกันเลยครับผม เพิ่งได้ของมาเมื่อกี้นี้เลยนะครับผมก็เลยเอามารีวิวเลยนะครับเอามาแกะ ให้ดูกันเลยนะครับว่ามันเป็นอะไร นี่นะฮะ ตัวนี้เป็นเคส iPhone นะครับผมเป็นเคส iPhone สิบสาม นะครับผมถามว่าเจ้าตัวเคสนี้มีความพิเศษยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามา ดูกันเลยนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเคสของรุ่น iPhone 13 Pro นะครับผม ก็สีที่ผมสั่งมาจะเป็นสีดำนะครับผมเป็นซีรีส์ใหม่นะครับผม New Series นี่นะของ Move นะครับผม ตัวนี้นะครับมันดียังไงนะครับผม ก็มันจะกันกระแทกนะครับผมกันตกนั่นเอง แล้วก็มีตัว ที่มันสามารถตั้งวางโทรศัพท์ได้ครับผมในแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะครับผม เนาะตัวนี้ กัน ขอบเครื่องเป็นรอยนะครับผมแล้วก็มี MagSafe นะครับผม แล้วก็ข้างหลังจะกันรอยนิ้วมือได้นะครับผม ก็สินค้ามาจากประเทศจีนนะครับผม แพ็กเกจของเขาก็สามารถแกะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะเรามาดูตัวเคสกันนะครับตัวเคสถูกห่อหุ้มในซองพลาสติกนะครับผม นี่นะครับผมตัวเคสเป็นสีดำนะครับผมขอบสีดำนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นสีดำด้านนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณแถบแม่เหล็กนะครับผม เนาะ แล้วก็ความพิเศษของเคสตัวนี้นะครับมันสามารถ เป็นขาตั้งได้ด้วยนะครับผม นี่ฮะเราสามารถตั้งได้นะครับแบบนี้เนาะ นี่นะ คือมันมันมีประโยชน์ ทั้งเป็น MagSafe ด้วยแล้วก็มีตัวขาตั้งด้วยนะครับผมเคสที่ผมซื้อมานะครับปกติมันจะสามารถตั้งได้อย่างเดียวนะครับมันจะไม่มี MagSafe เนาะเราต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม ซึ่งเราไม่สามารถเลือกแบบสองอย่างนี้ได้นะครับผมแต่ว่าแบรนด์นี้มีให้ทั้งสองนะครับผมมีทั้ง ตัวตั้งนะครับแล้วก็จะมีตัว MagSafe ด้วยนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม นี่เนาะ นี่นะฮะเปิดปิดได้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับวัสดุที่เขาทำนะครับผมนี่ พอมันล็อกแล้วมันก็อยู่เลยนะครับผม นี่นะ มันจะเป็นตัว ตัวล็อกนะครับผมตรงนี้นะนี่นะพอกดเข้าไปมันจะมีเสียงนะครับผม นี่เนาะ ก็บริเวณ ขอบเครื่องนะครับตัวงานก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อเรียบเนียนนะครับผมตัวนี้จะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับคือ ถ้าเราจับเนี่ยมันจะไม่เป็นรอยนิ้วมือนะครับผมเพราะว่ามันเป็น สีด้านเนาะตัวนี้จะเป็นด้านๆออกด้านๆนะครับผม แล้วก็ข้างหลังนี้จะเป็นแม่เหล็กเนาะก็สามารถเอา MagSafe นะครับมาแปะชาร์จได้นะผมหรือว่าใครมี power bank ชาร์จไร้สายแล้วก็เอามาแปะชาร์จได้เลยเนาะ ตัวนี้นะครับผม งานประกอบก็นี่นะ ดูรอย บากรอยอะไรของเขานะครับค่อนข้างที่จะ โอเคเลยนะครับผม นี่นะตัวงานตัว ข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมลองใส่ดูนะครับว่ามันจะพอดีไหมนะครับผม โอเคเราจะมาใส่กันดูนะครับ อืมแล้วก็ นี่นะใส่ไปเลยนะผม นี่นะผม ใส่ไปแล้วนะค่อนข้างที่จะ เอ่อพอดีเลยนะผม ตัวนี้นะพอดีเลยนะพอดีกับตัวเลนส์กล้องพอดีมากๆเลยนะครับถ้าดูจากแนวราบเนาะ มันจะ เนียบเนียนไปเลยนะครับตัวนี้ ก็เราสามารถ เอาตัวนี้แกะตัวนี้ออกมา มันจะมีร่องอยู่นะผม นี่ฮะ เพื่อนๆแกะออกมาแล้วก็สามารถวาง มือถือได้นะครับเวลาดูหนังดูซีรีส์นะครับผมก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับผมตัวนี้เนาะ ก็ใครที่มี power bank ก็เอามา แปะตัวนี้เพื่อชาร์จได้เลยเนาะ นี่นะค่อนข้างที่จะ สวยงามนะครับผมส่วนเรื่องอการวางตำแหน่งนะครับหรือว่า อะไรก็อยู่ใน ออยู่ในที่ตำแหน่งที่ดีนะครับผมนี่นะ มันอาจจะมืดหน่อยนะเพื่อนๆนะ นี่นะ ก็ รูชงรูชาร์จอะไรรูลำโพงก็ตรงนะครับผม ไม่มีอะไรที่อันนั้นเนาะ เดี๋ยวเราจะมา อันนี้ส่วนปุ่มเปิดปิดเสียงก็ เปิดง่ายเนาะปิดง่ายเปิดง่ายนะผม โอเคแล้วก็ปุ่มเปิด เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมเนี่ย ก็ไม่ถือว่านุ่มมากแล้วก็ไม่ถือว่าแข็งมากครับอยู่ระดับที่เอ่อพอดีนะครับผม เนาะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ นี่นะก็กดได้ปกตินะผม ก็โดยรวมที่ผมสังเกตมาเนาะ ก็ตัวเคส ลงล็อกดีนะครับผม ลงล็อกลงอะไรดีส่วนรูลำโพงนะครับผมตรงใช้ได้นะครับผม รูลำโพงก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้เนาะ นี่โอเคนะครับผมส่วนรูกล้องนี่ก็ ชัดเจนนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะครับผมก็จะมีทั้งตัวตั้งนะครับตัวตั้งมือถือเนาะแล้วก็จะมี MagSafe มาให้ในตัวนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากจะได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง FONG STUDIO ONE ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีของอะไรดีๆอีกหรือมีประโยชน์อีกเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก็ลาไปก่อนครับ